สงบแบคทีเรียเชื้อราเริ่มสงบลง เรามีวัคซีนเรามียา แต่มันมีโรคอีกกลุ่มหนึ่งที่โผล่ขึ้นมา ซึ่งไม่ได้มีเชื้อโรคเป็นต้นเหตุเป็นตัวเป็นตน เกิดจากการดูแลตัวเองไม่ดีเช่นมะเร็งหัวใจความดันเบาหวาน
หัวใจ
เฮ้ยโบปะโบชอบใช้หัวใจแบบนี้อ่ะ
เปิดหน้ามานะคะแขกรับเชิญของเรากับเซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาใส่หูหมู
เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหมูมาใส่หูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมู หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมูเหรอ
You've really caught my eye. I'm usually not this shy, but my heart's gone through some kind of change.
ที่กันน่ารักราวกับอยู่ในฝัน เธอจะเป็นคนนั้นที่ทำให้ใจ
ขอบคุณน้องเอิญนะครับ เค้กกล้วยหอมรสช็อกโกแลตด้วย ขอบคุณนะครับ
Smile. We can forget all of our
พี่เนียงเขามาแล้ว
นี่เส้นน้ำเงินเนี่ยคือ
แม่เขามาแล้วฮะ
ไปลากเส้นมา
แม่ครับแม่ครับ
อะไรกะเต็นละกะตงละกะเต็งนะเต็นละกะตงละกะเต็นละกะเต็นเอ๊ะมองก็เลยเนาะ
กินมากอะอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้โห เมมิราโอ้ตายแล้วอุ้ยทำมาจากอะไร